และมาสรุปให้ฟังกันอีกทีค่ะสำหรับผลงานแล้วก็เหล่าดารานักแสดงของทางช่อง สาม นะคะ ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง รางวัลนาฏราชครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะ พี่ปอณัฐวุฒิค่ะจากนางทาสนะคะ James Ma จากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ แล้วก็เจมส์จิรายุจากปดิวรัดาค่ะ ทั้งสามหนุ่มเลยนะคะ
ครั้งที่ปีที่สองแล้วครับที่ละครที่ผมเล่นก็ได้เข้าชิงครับจริงๆละครเรื่องเพียงชายนี่คือ เปรียบเสมือนละครเรื่องแรกเพราะว่าเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกครับก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราคิดว่าที่เราทำไปที่เราตั้งใจแบบทำไปแล้วแค่เราได้เข้ารอบ ชิงเนี่ยครับเราก็รู้สึกภูมิใจมากครับผลจะเป็นยังไงก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าปีที่ผ่านมามีละครมี นักแสดงหลายๆท่านเข้าชิงมากเลยครับเรายินดีกับทุกคนมากๆเลยครับผม
ต้องถามนะว่าหวังไหม
ผมเชื่อทุกคนหวังนะครับแต่คือแค่หวังว่า หวังว่าแค่การที่แต่ผมมานั่งคิดคิดดูว่าคือแค่เราได้เข้าชิงแสดงว่าละครของเราก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ
ก็เป็นความรู้สึกของเหล่านักแสดงที่ได้รับการเสนอชื่อนะคะ ส่วนเพลงละครยอดเยี่ยมค่ะ Chandelier Music ก็เข้าชิงสองเพลงก็คือคู่ครองจากนาคี แล้วก็แพ้หัวใจตัวเองจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ